สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ หน่วยรักการอ่าน เรื่องนิทาน4ช่อง กิจกรรมรักการอ่านและเกมทางภาษาค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า นิทาน4ช่องคืออะไร ฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูกันว่า นิทาน4ช่องเนี่ยคืออะไร และมีวิธีการทำอย่างไรค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นิทาน4ช่องคือ นิทานที่มีเรื่องราวสั้นๆนะคะ และจะวาดภาพเกี่ยวกับนิทานนะคะ ในช่องทั้ง4ช่องค่ะ โดยเรื่องราวของนิทานนะคะ อาจจะ แต่งจากจินตนาการของตนเอง หรือเอามาจากประสบการณ์ในการฟังนิทานเรื่องอื่นๆมาค่ะ วิธีการทำนิทาน4ช่อง 1. แบ่งกระดาษ A4 เป็น4ช่องเท่าๆกัน 2. วาดภาพเนื้อหานิทานลงไปในกระดาษทั้ง4ช่องค่ะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ นิทานของเราเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ สามารถนำไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทาน4ช่องเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะเด็กๆคนไหนที่ทำนิทาน4ช่อง ก็อย่าลืมนำมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเกี่ยวกับกิจกรรมรักการอ่านกันค่ะ กิจกรรมรักการอ่านคือการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้สำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ โดยในการจัดกิจกรรมนั้นจะมีการใช้สื่อต่างๆ เช่น นิทาน คำคล้องจอง เกมทางภาษา และสื่ออื่นๆ เข้ามาช่วยให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และกิจกรรมรักการอ่านนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กนั้นได้ใช้เวลาว่างอย่างเกิดประโยชน์ค่ะ ผู้ปกครองสามารถนำกิจกรรมรักการอ่านนี้ไปจัดที่บ้านได้นะคะ เพราะจะเป็นการเกิดสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กและผู้ปกครองค่ะ เกมทางภาษา เกมทางภาษาเป็นเกมที่จัดขึ้นมาเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ทางภาษา และเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานค่ะ โดยเกมทางภาษาก็จะมีหลากหลายมากมาย เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูกันนะคะ ว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมบิงโก เกมบัตรภาพ เกมค้นหาคำ เกมตอบคำถาม และนี่ก็คือตัวอย่างเกมที่ช่วยส่งเสริมทางด้านภาษาให้กับเด็กค่ะ ในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนิทาน4ช่อง กิจกรรมรักการอ่านและเกมทางภาษากันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ